เข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นนะคะก็จะเห็นจุดแข็งจุดอ่อนตัวเองแล้วก็เราจะรู้แนวทางในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นใน
จริงๆแล้วสมดุลธาตุเนี่ยมันเอาไปใช้ที่หลากหลายมากนะครับในหลายบริบทเดี๋ยวเราจะมามุ่งเน้น MBTI ในบริบทที่พลอยคิดว่าน่าจะมานำเสนอเนี่ยเอาเป็นมุมไหนครับที่เป็นความสัมพันธ์ของมัน
หมายถึงกับที่เราเอามา match กับธาตุใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคคิดว่ามันมีจริงๆมันคล้ายๆกับธาตุนะคะก็คือมันจะเน้นแบบเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นนะคะก็จะเห็นจุดแข็งจุดอ่อนตัวเองแล้วก็เราจะรู้แนวทางในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นในสภาวะที่มันแบบแตกต่างกันแล้วก็เวลาเอามา match กับธาตุเนี่ยรู้สึกว่า part ของ MBTI ที่มันมีโครงสร้างที่มันเป็นทฤษฎีชัดเจนเนี่ยมาบวกกับธาตุที่มันมีเรื่องภาพเรื่องความเป็นรูปธรรมมากขึ้นรู้สึกว่ามันเห็นชัดขึ้นค่ะ ก็รู้สึกว่าเสริมกันได้ดี